noona จัดให้ใส่ปิ๊งพิงเลย
วันนี้คุณแม่ไม่อยู่ค่ะnoona เลยต้องลงมือทำอาหารเองคงหนีไม่พ้นเมนูประจำชาติ
พี่ noona ค่ะ พี่ noona ค่ะ
โอ้ย
คือว่าหนูอะเป็นคนที่หน้ามันง่ายมากๆ ล้างหน้าแล้วเผลอแป๊บเดียวหน้ามันอีกละ ทำยังไงดีคะ
น้องอุศนีคะไม่ต้องห่วงเลยนะคะปัญหาหน้ามันเป็นปัญหาคลาสสิกมากค่ะถ้าน้องหน้ามันเนี่ยเอ้ย โอ้ยหน้ามันมากเลยอะเฮ้ยทำไงดีเดี๋ยวขอตัวไปล้างหน้าก่อนนะคะ หน้ามันนะคะเราก็ต้องซับความมันออกให้หมด แทนอุ้ย ที่สำคัญนะคะต้องใช้โฟมที่มีส่วนช่วยในการดักจับความมันบนใบหน้าด้วยค่ะหรือว่าถ้าหน้าเรามันมากนะคะก็ล้างหน้าช่วงเที่ยงอีกรอบนึงก็ได้ค่ะนี่เลยพี่noona มีโฟมขนาดพกพาเอาไว้ใช้ไปล้างหน้าข้างนอกได้ด้วย เราก็จะได้หน้าที่ใสนวลเนียนแบบนี้ละค่ะนี่เห็นแทน ทาแล้วนะคะ หน้ามันเนี่ยพอช่วยได้ แต่หน้าไหม้นี่ช่วยไม่ไหวจริงๆค่ะ คราวนี้ทำใจลำบาก เหลือเกินลำบาก ครั้งนี้ก็เลยไปมาก เจ็บจน กว่าใจคนจะรับไหว ไม่ไหวจริงๆนะคะ
noona จัดให้ใส่ปิ๊งพิงเลย